สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยววัดหลวงขุนวินกันนี่ ทีมงานยกมือกันเนอะนี่นี่ วัดหลวงขุนวิน นี่ มาเที่ยววัดหลวงขุนวินครับ ตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ นี่ นี่ฮะ บรรยากาศ ร่มรื่น บนดูบรรยากาศ นี่ อันนี้ลานจอดรถนะครับ ห้องครัวข้างล่าง อันนี้ ศิลปะผสม นะครับ พม่าสมัยก่อน มาเที่ยวในวัดกันชมวิหาร ที่วัดหลวง เดี๋ยวพาชมครับมีที่ไหนบ้าง วิหารข้างใน ประมาณนี้ครับ มีหอหนังสือ หอไตรนะครับ ตรงนี้ มีหอไตร ศิลปะแบบพม่าผสม ข้างบนครับจะมี วิหาร ที่สวยนะครับ วัดกลางป่า อันนี้ เจดีย์ วัดหลวงขุนวิน ขึ้น มาถ้าเป็นรถ ธรรมดาทั่วไป ขึ้นมาทางแม่วาง จะง่าย แต่ถ้าอยากขับสนุกหน่อยถ้าเป็น พวกออฟโรด ก็ขึ้นมาทางเสมิงนะครับ ก็จะมันหน่อย แต่ถ้ามาตาม จี พี เอส มันจะขึ้นท่าทานนะครับอันนี้คือออฟโรดตำนานขึ้นยากลำบาก ทางจะลำบากหน่อย นี่ฮะ ดูวิหารความสวยงามของวิหาร วิหาร ร่มรื่นครับบรรยากาศข้างใน ตะไคร่น้ำขึ้นเต็มเลย ถ้าหน้าฝนจะสวยครับตะไคร่น้ำ นี่ครับวิหารไม้มีสองหลัง สวยงามตรงนี้ ให้ชม นี่ฮะ วิหารหลวง ทางไหนฝั่งนี้ ส่วนมากสายวิบากมาเที่ยวกัน วิหารไม้ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ไม่ได้ถอดรองเท้าเข้าไป ข้างในจะเป็น พระพุทธรูปแกะด้วยไม้ ปางนอนนะ ศิลปะที่สวยงาม ลวดลายวิจิตรศิลป์ บรรยากาศรอบๆ
เขาลงมาทางไหนก็ลงนี่เขาลงลงมาทางขวาเนาะต้องลงหักซ้ายเนาะ ตรงอย่างเดียว ถ้าลงซ้ายนี่
ท่าทานเนี่ยเขาขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ
ลงขวาลงแม่
เขาลงแยกไปทางขวาพุ่นเนาะ
อ่าเมื่อกี้เขาขึ้นทางนี้เนาะ
เมื่อกี้ผมมาตรงนี้
อ่ามาทางนี้แล้วก็เลี้ยวซ้ายลงนี่ที่สามแยกเมื่อกี้นะขวา
อ๋อโอเคขอบคุณมากครับ
ครับผม
วันหน้าเจอกันใหม่
ครับผม นี่ฮะวิหาร นี่ พระพุทธรูปแกะสลักด้วยไม้ สวยงาม ได้มานมัสการนะครับนมัสการที่นี่ โบสถ์พระยืนนะครับที่นี่ สวยงาม ได้ยินเสียงวิบากมาสิบกว่าคันมาตั้งแต่เช้าแล้วขึ้นท่าทานมายังไม่ถึงเลย นะครับ เดี๋ยว วัดหลวงขุนวิน ตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ครับวัดหลวงกลางป่าใหญ่ อยากมาเที่ยว สอบถามได้ครับ เส้นทาง สวยงามครับ ที่นี่ บรรยากาศร่มรื่น เดี๋ยวไปดูสายวิบากกันข้างหลัง โชคดีครับ สายวิบาก อาจจะรู้จักก็ได้เราไปทักทายเขาดู เต็มเลย มาจากท่าทานนะครับ สุดๆแต่ละคัน นะฮะสายวิบากเอารถ เลยกันเต็มที่ครับวันนี้ ทางร่มรื่น ถ้ารถเก๋งแบบนี้ถ้าอยากมานะครับแนะนำมาทาง แม่วางนะครับขึ้นเส้นแม่วางเลย จะถึงเส้นนี้จะง่ายนะรถเก๋งนี้ขึ้นมาได้ แต่ทางเส้นเสมิงนะครับมันก็ยากหน่อยต้องใช้โฟวิน แต่ถ้ามาทางท่าทานก็คือตำนานออฟโรดเลยนะครับ เต็มเลย เที่ยวกันนะครับ นี่ครับวัดหลวงขุนวิน สวยครับที่นี่อากาศร่มรื่น อันนี้หน้าแล้งนะครับ ป่าไม้ยังเขียวขจีเลย นะฮะ หน้าแล้ง เที่ยววัดหลวง สายวิบาก มา เป็นทีมๆเลย วันนี้ผมก็เอา ซี เอฟ มานะครับ เที่ยวสนุก ฮะ ออกกันเลยสายวิบากในตำนาน สนุกครับเส้นนี้ แต่ละคนสภาพ <laughs> แต่ละคนสภาพ รอด นี่ อันนี้กุฏิเจ้าอาวาสนะครับข้างหน้านี้ให้หลวงพ่อนะครับ เจ้าอาวาสที่นี่หลวงพ่อจรัญนะครับ ท่านเป็นเจ้าอาวาสที่นี่ กุฏิ วันนี้ ดีครับ เจอหลวงพ่อ หาง
นี่เอก เราไปทำป้ายมาถวายหลวงพ่อแล้วที่จอดรถเนี่ย
หลวงพ่อนะครับหลวงพ่อจรัญ เจ้าวาด กุฏิ อันนี้ แรงสุดท้ายรวมวิบาก
แกกับผมเอว
มาที่นี่เลย
ครับ
โชคดีครับที่ได้เจอท่านเจ้าวาดวันนี้ นี่ครับ ป้ายที่จอดรถยนต์ที่นี่ ผมเป็นคนทำให้นะครับ ช่างเอกคนทำป้ายนะครับ อี เค Design นะครับทีมงานเรา วันนี้เอา ซี เอฟ คันนี้มานะครับรถผม ซี เอฟ แดง เหนื่อยหน่อยครับ นำเที่ยวนำเที่ยว วิบากทั้งนั้น ทั้งเมืองลมนี่ พามาถึงจนได้ นะครับ สนุกสนานกันไปนะครับวันนี้คลิปนี้
เอาสีดำมาทำไมอีกไงมัน หกตรงเหรอบอม บ้าบินจะเอาสีหรอ เนี่ยใบแกเนี่ยต้องสีม่วนนะ
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่างเอกคนทำป้ายนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ